บริษัทดานิลี่จำกัด บริษัทดานิลี่จำกัด ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด เลขที่ หกสิบสี่ทับสองหนึ่งศูนย์ หมู่ สี่ ตำบลปลวกแดง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ดานิลี่ประเทศไทย เป็นบริษัทในเครือของดานิลี่กรุ๊ปจากประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นหนึ่งในสามบริษัทชั้นนำของโลก ในด้านการออกแบบ ผลิต ประกอบ วิจัยและพัฒนาเครื่องจักร ชิ้นส่วนและอุปกรณ์ของเครื่องจักรสำหรับอุตสาหกรรมผลิตโลหะ ตั้งแต่กระบวนการเตรียมสินแร่เหล็ก ถลุง หลอม หล่อ รีดร้อน รีดเย็น เคลือบสี ทั้งรูปทรงยาว และรูปทรงแบน รวมถึงถังแรงดันสูง เครื่องกำเนิดความร้อน และแลกเปลี่ยนความร้อน ระบบไฮดรอลิก และระบบออโตเมชัน
บริษัท ดาเนลี่ ประเทศไทย มีความเชื่อว่ากำไรไม่ใช่สิ่งสูงสุดในการดำเนินธุรกิจของบริษัท ปรัชญาของเราคือจะต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมชุมชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกมิติ ดังนั้นบริษัทจึงได้มีการประกาศนโยบายความรับผิดชอบต่อสังคม ให้กับพนักงานและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบได้อย่างทั่วถึง สำหรับการดำเนินกิจกรรมตลอดปี สิบ ปีที่ผ่านมานั้น เราได้เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆภายในองค์กรคือเริ่มต้นจากพนักงาน การทำงานทุกอย่างจะต้องคำนึงถึงผลกระทบต่องานและต่อสิ่งแวดล้อม กว้างขึ้นไปกว่านั้นก็คือชุมชนโดยรอบ เราได้มีเสวนากับผู้นำชุมชนในหลากหลายหน่วยงาน ไม่ว่าวัดโรงพยาบาล อบต รวมถึงอำเภอ และการนิคมอุตสาหกรรม ในการพัฒนาโครงการต่างๆ เพื่อจะพัฒนาสภาพชุมชนโดยรอบให้มีสภาพที่ดีขึ้นในทุกมิติ สูงขึ้นมาหน่อยคือระดับประเทศ เรามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษากับทางมหาลัย รวมถึงเรามีโครงการร่วมมือพัฒนาศักยภาพคนพิการมาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา เรายังมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีระดับสูงของบริษัทให้กับมหาลัยเพื่อไปถ่ายทอดอย่างนักศึกษาในรุ่นต่อๆไปเช่นเดียวกัน ผลิตภัณฑ์ที่เราออกแบบและผลิตกระจายไปยังทั่วโลก เราได้ออกแบบเพื่อให้เครื่องจักรต่างๆเหล่านั้นใช้พลังงานน้อยลงอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในระดับต่ำเพื่อเข้าสู่โครงการคาร์บอนเครดิตฟุตปรินท์ต่อไปในอนาคต เรามีความเชื่อและมุ่งมั่นว่าเราจะดำเนินการธุรกิจในทิศทางเช่นนี้ต่อไป โดยใช้ความรับผิดชอบต่อสังคมเป็นรากฐานที่สำคัญเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนสืบไปครับ
ดานิลี่มุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน และส่งเสริมการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเน้นสร้างความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ ขยายการมีส่วนร่วมไปยังชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง ตลอดจนการนำนวัตกรรมมาเป็นเครื่องมือในการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ประโยชน์ต่อชุมชนด้านเศรษฐกิจ บริษัทดานิลี่ได้ดำเนินโครงการ Happy Society สถานประกอบการร่วมใจฝ่าฟันวิกฤตต้านภัยโควิด ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน โดยให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้าน นำสินค้าชุมชนมาฝากขายในร้านค้าสวัสดิการของบริษัท สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนมากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปี และสนับสนุนสินค้าและบริการจากชุมชน สร้างรายได้ปีละประมาณ หนึ่ง ล้านบาท ประโยชน์ต่อชุมชน ด้านสังคม ด้านการศึกษา ด้านสุขภาพ ด้านประเพณี และวัฒนธรรม ด้านความปลอดภัย ประโยชน์ต่อชุมชน ด้านสิ่งแวดล้อม บริษัทมีการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม มีแผนการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกบริษัท และผลการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อม อยู่ในค่ามาตรฐานตามกฎหมายทุกพารามิเตอร์ ผลการตรวจประเมินโรงงานตามเกณฑ์ของโครงการธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อม อยู่ในระดับดีเยี่ยม
In Danieli, we believe that our success is directly linked to the well-being of our communities. Our C S R strategy focuses on environmental responsibility. By reducing our carbon footprint, C S R improves our relationship with stakeholders. That's why we are committed to support local communities by investing in programs that promote social and economic development. Together, we are strongly committed in making a positive impact in our communities and the environment.